Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a.
สวัสดีครับผมบาสนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Warzone Pacific นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน stg 44 เป็น AR ของภาค Vanguard นะครับ แล้วก็ผมจะใส่กระสุนเป็นกระสุนไฟนะครับ บอกเลยถ้ายิงไม่ตายก็ตายเพราะโดนเผานี่แหละ ถึงมันจะเผาไม่นานแต่ก็ทำให้ตายได้ ส่วนข้อเสียกระสุนไฟคือจะลดความเร็วกระสุนและลด damage ระยะไกล ก็ไม่เป็นไรแลกมากับกระสุนที่เผาศัตรูได้ก็เอาคุ้มอยู่นะ โอเค ผมจะไม่พูดนานเรามาดูของแต่งกันดีกว่า ชิ้นแรก muzzle ผมจะใส่เป็นเก็บเสียง ต่อมาบาเรลแสนยาวสุดเลย optic ผมจะใส่เป็นคูณ 3 กับ 6 เอาไว้เคาะศัตรูที่อยู่ไกลมากๆ สต็อกจะใส่เป็นตัวลดแรงดีดแนวนอน under barrel ใส่เป็นตัวลด recoil ต่อมาแม็กใส่เป็นแม็ก 60 นัดเลย ต่อมา rear grip จะใส่เป็นตัวลดแรงดีดแนวนอน อันต่อมา perk อันแรกจะใส่เป็น perk เพิ่ม damage ลำตัว perk อันที่ 2 จะใส่เป็น perk เพิ่ม magazine ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง stg 44 ใส่กระสุนไฟของผม โอเค ก่อนจะไปดู gameplay ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ ฮะ What เมื่อกี้ผมยิงเล่นๆ คงไม่เบื่อเนาะกับสนามบินเนี่ย <laughs> ลงแต่ที่เดิม คลิปไหนก็ลงแต่ที่เดิมเนี่ย อย่าเบื่อนะ ผมไม่รู้แล้วว่าจะไปลงตรงไหนอ่ะ โอ้โห นี่มันคนหรืออะไรวะเนี่ย เยอะชิบหายเลย โอ้ย เดี๋ยวเฮ้ย มีตัวหลง พวก ขอเก็บตัวนี้ก่อน อ้าวไม่โดนเฉย ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ จุ๊บอุ้ย สวัสดีครับนาย ทำไมผมเล่นติดเล่นจังวะ <laughs> ดีนะไม่ตายอ่ะ แล้วมันตายเมื่อกี้เสียหน้าเลย โอ้ <laughs> ยิงเชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ได้วิถี sniper ละ วิธีแห่ง sniper มาดิ sniper ก็มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เออ เอาเลย โอ้ย ไหนอะ วัด มาดิ <laughs> สำนักเดียวกัน <laughs> ก็มาดิหมอบพร้อมกัน <laughs> หมอบพร้อมกันโคตรฮา เออโอ้โห อู้อย่างเยอะ ตายไหมน่ะโดนไฟโดนตายไหมน่ะ มาดิ โอ้เกือบได้ถ้าผมมีเกาะนะน่าจะได้ เอาเฮ้ย เออ เอาเฮียโดนลัดคิวโอ้โห ใส่ก่อนดิ เฮ้ย โอ้โหมันตัวนี้มาไง เอาอยู่ๆมันก็โผล่มา กำลังเก็บวันนี้อยู่เลย คนพบ sniper หนึ่งตัว ตาย ไปไหนเรา เมื่อกี้ผมเห็นมัน ตายไหมเนี่ย What the fuck เอ้า โอ้ย คุมปืนเคี้ยยังไงเนี่ย ตายไหมเออโอ้ น็อกพอดี ชิด อ้าวไม่ได้ลงหลังคาเหรอ นึกว่ามันจะลงหลังคาซะอีก ประตูเปิด ตายดิ เออ โอ้โห โต๊ะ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 รัด ซ้ำก่อนเลย เดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย มายิงฟรีสปอร์ต บุกเลยจังหวะนี้เราต้องบุก นี่อ่ะโอ้โหคัตเตอร์ ขึ้นไปแจ๊บ มึงจะลงมาทำไมเนี่ย อ๋อตัวข้างหลังตัวข้างหลัง อ้าวอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเมื่อกี้มันยิงผมจากข้างหลังนี่ไม่ใช่หรอหรือผมคิดไปเองโอ้โห หลอนละหลอนละเริ่มหลอนละ <laughs> มีทางขึ้นทางอื่นไหมเนี่ยไม่อยากขึ้นทางนั้นหรอก รู้สึกเสี่ยง <laughs> เรามาเก็บงานเรามาเก็บงาน โอ้โหปืนอะไรวะ1911โอ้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 หมดยัง มา โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ หาย <laughs> ที่ไปเก็บเอาก่อนดีกว่า เก็บเก็บเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบใส่ RPG ซะด้วย ไม่ต้องไปไหนอะแคมป์อยู่ตรงนี้แหละ
Nope.
ไม่โดน โอ้โหเกาะตายดิตายเถอะโอ้โหไม่ตาย เออ <laughs> โดนไฟลน เออมา สักตัวสักตัว โอ้โหไม่โดน ล่าจังหวะนี้ล่าอย่างเดียว เออก่อแตกแล้ว น้องเออ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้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  เหี้ยใจเย็นๆโอ้ ดูมันดิลุมจริงเลยลุมจริงๆ จบ เอ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันจบเร็วจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เล่นแป๊บๆก็จบแล้วผมเล่นมา9 นาทีเองเนี่ย อะไรวะปกติ20 30โอ้ย